โอ้ย
อ่าอ้าว
ใส่ยานอนหลับ
เอาหน่อย อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ้าวเอาดิอธิษฐานดิ
พอแล้ว ขอให้ผัวรักกูขอให้ผัว
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะฟิล์มอะไรนะ
ขอให้ผัวขอให้ผัวรักกู
อ่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
โอ้ยเพลงไม่จบเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้พ่อพ่ออย่าอย่าพิธีมาก
ยังโอ้ ยังโหไม่จบเลย
อะไรเขามีอะไรเขามีอะไร
อย่าพิธีมาก
Happy birthday แนนนี่
อย่าพิอย่าพิเศษมากเอาเทียนออกเทียนออก
ขอบคุณค่ะ
เออ กูจะกินแล้ว
เฮ้ย
มึงห้าม up status นะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ ต้องอัปเดตทัดตอนดิ
นั่น
อื
เออ
ม
เออ
โอ้จะได้แบบ
อ่ะถ่ายถ่ายให้หน่อยดิ
ถ่ายถ่ายหน่อยสิ
อย่าอย่าถ่ายเขาอ้วนนะ
เอาโอเค โอเคเอาเอาแค่นี้เอา
อ้วนอยู่แล้ว
ข้างถ่ายเอาออกปะเนี่ย
วิดีโอแค่นี้
เออแน่ไว้งั้น